ใครอยู่ในนั้น เมื่อต้นยืนหน้าประตู เสียงเงียบลงทันที แต่ใต้ประตู มีเงาดำรางๆ ขยับไปมาเหมือนบางสิ่งกำลังคลานอยู่ในห้อง ต้นรวบรวมความกล้า เปิดประตูห้องนอนออกทันที ภายในห้องว่างเปล่า แต่ที่พื้นกลางห้องมีรอยเท้าดำไหม้เป็นฝ่ามือ5 นิ้ว จัดเรียงเหมือนร่างกายบางอย่างเพิ่งคืบคลานออกมาจากใต้เตียง และบนหมอนของต้น มีเศษกระดาษจากสมุดหมอผี ที่เขาไม่เคยฉีกออก บนเศษกระดาษเขียนด้วยหมึกสีแดงคล้ำว่า คืนมันมา ไม่งั้น มันจะมาแทนที่เจ้า ต้นขนลุกทั้งตัว เพราะทันใดนั้นเอง เงาของเขาบนผนังกำลังยิ้ม ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้ยิ้มเลย ฝากติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Nightlong ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ